มาบ่อย ผมเดินทางทัน
มีอะไรจะฝากไหม ครับ สูงมากมากอ่ะสวัสดีนะครับทุกทุกคน วันนี้เราอยู่กับรายการทัวร์หอรอบมอนะครับผม คอนโดสักแห่งหนึ่งในขอนแก่นนี่แหละครับ เป็นคอนโดที่อยู่แถวๆใกล้เซ็นทรัลนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดส่วนกลางนะครับผมอ่าซึ่งเป็นจุดส่วนกลางที่อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ ซึ่งห้องของเจ๊อยู่ที่ชั้นที่ สามสิบสี่ มันน่าจะมีทั้งหมด สามสิบหก ชั้นได้ครับอ่าเดี๋ยวเราก็นั่งรอเจ๊สักพักนะครับ เดี๋ยวเจ๊ก็คงมารับอ่า ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวรอเจ๊มาก่อน ให้เจ๊พาทัวร์พาเลยนะครับผม แล้วถ้าถามว่าทำไมโฟร์ถึงได้ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ ก็เพราะว่าเจก็สะดวกด้วยไง เพื่อนคนอื่นก็ยังไม่สะดวกเพราะว่ามันก็ใกล้จะสอบแล้ว ก็เลยแบบว่าคลิป อี พี อื่นๆอาจจะเอาไว้หลังสอบอ่าแต่ว่าคลิปนี้โฟร์ก็เลยขอเป็นคลิปแรกก่อนสอบครับก็จะมีตู้เซเว่นสองตู้ แล้วก็มีไมโครเวฟนี่นะครับ ถ้าเราเดินเข้ามานะครับ เราก็จะเจอตรงนี้นะครับ mailbox เหมือนแบบว่ามีเอกสารค่าน้ำค่าไฟใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องมีกุญแจ
ก็ต้องมีกุญแจถึงจะเปิดได้ใช่ไหม
ใช่
อ่าครับผม อันนี้ก็คือโซนบริเวณชั้นล่างนะครับผม ก็ต้องแตะคีย์การ์ดนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสามสามห้านะครับ ไม่ใช่สามสิบหกก็คือชั้นอื่นเราไม่สามารถกดได้ใช่ไหม
ใช่
อ่า สามารถกดได้เฉพาะชั้นของตัวเอง
ชั้นใช่ชั้นสี่และชั้นตัวเองแล้วก็ชั้นสามห้า
อ่าครับผม แล้วก็ที่จอดรถใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ ชั้นที่สามสิบห้า อันนี้ก็จะคือจุดลงทะเบียนก่อนเล่นใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ ก็คือบริใช้บริการฟรี
ใช่ใช้บริการฟรี
แต่ว่าวันนี้ที่เราจะพามาดูนะครับ ก็คือฉีดน้ำยาฆ่าไวรัสนะครับผมโควิด สิบเก้า ก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้ครับ มันก็จะมีสระว่ายน้ำตรงนี้ แล้วก็มีฟิตเนสตรงนี้ แล้วก็ที่ชมวิวตรงนี้นะครับ แต่ละชั้นก็จะมีบริการทิ้งขยะใช่ไหมเจ๊อ่า ก็คือแต่ละชั้นก็คือมีจุดบริการนะครับ ก็จะมีแม่บ้านมาเก็บลงไปทุกวันนะครับผม ตรงนี้นะครับผมอะไรนะครับ อ่า มีขยะแห้งกับขยะเปียกนะครับผม แล้วลิฟต์นี้ก็คือมีบริการทั้งหมดกี่ตัวเจ๊
มีทั้งหมดสาม
สามตัวใช่ไหมครับ อ๋อ ก็คือถ้าตัวไหนมาก่อนเราก็สามารถลงตัวนั้นได้
ใช่
เวลาไปเรียนก็คือถือว่ารวดเร็วอยู่ไหม
เร็ว
รวดเร็วใช่ไหมครับ อ๋อ นี่นะครับ ชั้นสี่ ก็จะอยู่ใกล้เซ็นทรัลเลยนะครับตรงนั้น
แต่ว่ามีตู้กดน้ำ มีเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าบริการสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีเครื่องซักผ้าอยู่ในห้องเครื่องอบผ้า
อ๋อมี
ถ้าอบแล้วก็แห้งเลย แล้วนี่ก็จะเป็นแบบเออบริการไว้ให้ คนในคอนโดกดน้ำ
อันนี้ก็คือห้องอ่านหนังสือนะทุกคน ปิดทำความสะอาดโควิดแล้วนะครับผมมา
ใช่
มีโซฟาใช่ไหม
เขา อ่าฮะแบบให้นั่งเล่นนั่งถ่ายรูปมีแบบแสงฟงแสงไฟให้เราแบบจัดฉากถ่ายรูปได้ ใช้แบบได้ตามสะดวกใครอยากมานั่งอ่านหนังสือเงียบๆมาได้เลยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคน
เขาเรียกว่าห้องอะไร
ห้อง living room ก็ คือห้องนั่งเล่น
Living room เจ๊เคยมาไหม
มาบ่อยใช่มานั่งเล่นมาคนเดียว
มากับใคร มาคนเดียวเดี๋ยวเราไปดูโซนธรรมชาติกันนะครับผม อ่า นี่ครับก็จะเป็นทางเดินไปนะครับผม
ที่เราแบบมานั่งเล่นนั่งสูดอากาศ รับลมมันก็ชิลดีนะ
ใช่ ก็ ก็ถือว่าเย็นนะเจใช่ไหม ไม่ร้อน
คือที่นี่แบ รู้สึกว่าชอบตรงที่แบบเขาเหมือนใส่ใจให้เราแบบได้เออสูดบรรยากาศอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือบริเวณทางเข้าด้านหน้านะครับผมโค้ชจอดรถตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ก็คือ จอดตรงนั้นนะครับจอดมอไซค์แล้วก็เดินเข้ามาทางนี้แหละครับเดินเข้ามาทางนี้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 ก็เดินเข้ามาแล้วก็ให้เจมารับนะครับผมต่อไปนะครับชมห้องนะครับผมห้องที่เจอยู่นะครับผมเจ๊พาไปชมห้องหน่อยไปกันเลย คือนิติของคอนโดใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีปัญหากุญแจห้องอะไรพังก็คือมาที่นี่เหมือนกัน
ใช่ที่นี่ที่เดียวเลย
ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนตึกของโรงจอดรถนะครับผมมีทั้งหมดกี่ชั้นเจ๊
เจ็ดชั้นถ้าจำไม่ผิดอะนะชั้นบนสุดจะเป็นแบบ ชั้นดาดฟ้าจะมีสนามฟุตบอล
สนามฟุตบอลเราสามารถไปได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่เราสามารถไปได้เดี๋ยวพาไปดู
อ๋อครับเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นแบบว่าจักรยานของคอนโดที่แบบว่าให้เราเช่าได้เลย
จะขึ้นไปสนามบอลกันนะครับไปกันเลย ปิดพื้นที่ส่วนกลางอีกแล้วก็คือเรามาผิดวันมากเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับผมแล้วก็มีสนามบอล อ่ามีที่นั่งเล่นตรงนู้นด้วยนะครับผม อ่านี่นะครับก็จะเป็นภายในบริเวณห้องนะครับก็คือโซนรับแขกหรือว่าโซนนั่งเล่นนะครับผมอ่าก็จะมีโซฟาให้มีตู้ให้แล้วก็มีทีวีให้นะครับผมห้องก็ ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น โซนห้องครัวนะครับผมอ่ะมีซิงค์ล้างจานมีที่เก็บของมีตู้เย็นให้นะครับผมให้แล้วก็มีที่รับประทานอาหารนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นวิวด้านนอกนะครับส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะคือบริเวณห้องน้ำนะครับผมก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับผมอ่ะก็จะแยกเป็นห้องโซนอาบน้ำด้วยนะครับผมก็จะมีทั้งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะครับผมอ่าอันนี้นะครับผมก็จะเป็นโซนห้องนอนนะครับอ่าก็จะมีเตียงมีตู้นะครับผมอ่านี่นะครับเจ้าของห้อง <laughs> เจ้าของห้องกำลังแต่งตัวอยู่นะครับแป๊บนึงแล้วก็ในห้องนอนนะครับก็จะมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับผมตรงนี้อ่าแล้วก็มีทีวีให้ด้วยนะครับผมจะมีแอร์ตรง ห้องรับแขกอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือมีทั้งหมดสองตัวนะครับผมอ่ะแล้วครับทุกคนอ่าเดี๋ยวโค้ชจะพามาสอบถามเจ้าของห้องนะครับนั่นก็คือเจ๊ฟาร์มเอง
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้เจ๊นะครับแนะนำชื่อเสียงเรียงนามนะครับผม
อืม ชื่อฟาร์มนะคะอยู่คณะวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นสาขาการจัดการปกครองท้องถิ่นชั้นปีที่สองค่ะอายุยี่สิบปี
เป็นดาวเดือนสาขาหรือเปล่าครับ
No
ขนาดเป็นดาวเดือนสาขานะครับเขาบอกว่าสาวการปกครองมีแต่คนสวยๆนะครับแต่กล้องก็เหมือนกันนะครับโอ้โห
ทำไมเศร้าวะ
ไม่ต้องไม่ต้องเขินนะครับก็คือตกใจก่อน <laughs> แต่กล้องขำอะไรคอนโดที่เจอาศัยอยู่นี้คือชื่อคอนโดอะไรครับ
ชื่อ The Best High Condo ค่ะอยู่ตรงถนนมิตรภาพอยู่ข้างๆเซ็นทรัลนะคะ
ไกลจากเซ็นทรัลเยอะไหมครับ
ไม่ไกลแค่แบบเดินไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวนิดนึงก็ถึงเลย
ห่างจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี้สี่กิโลใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าแบบเวลารถไม่ติดใช่ไหมแบบแค่แป๊บเดียวก็ถึงเพราะว่าแบบมันเป็นทางตรงแล้วก็เลี้ยวเข้ามหาลัยได้เลย
รู้สึกเหมือนเรานั่งเป็นทางการเลยครับเหมือน
ทางการมาก
เหมือนถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้ ก็คือทางการมากอ่ะค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ครับ
อ่าที่ห้องที่ฟาร์มอยู่ก็จะประมาณหนึ่งหมื่นบาทไม่รวมค่าน้ำค่าไฟถ้าเป็นห้องอื่นๆที่ชั้นล่างลงไปหน่อยก็อาจจะมีตั้งแต่ราคาหกพันบาทถึงหนึ่งหมื่นอัพมันจะแบบราคาขึ้นอยู่กับความสูงของชั้นแต่ละชั้นด้วย
ยิ่งสูงคือยิ่งแพง
ใช่
ชั้นที่เจ๊อยู่นี่คือชั้นที่สามสิบสี่
ใช่ก็จะ
เป็นหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ห้องอื่นอาจจะแบบหมื่นห้าหรือหมื่นสองแต่อันนี้คือแบบได้ราคาหนึ่งหมื่น
คือเราสามารถซื้อได้ใช่ไหม
ใช่สามารถซื้อได้
แล้วค่าน้ำค่าไฟนี้ยังไงครับ
ค่าน้ำค่าไฟก็จะคิดตามหน่วยบ้านปกติเลย อันนี้แบบมีแอร์สองตัวเปิดตลอดก็จะตกอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทค่าไฟอะนะ แต่ค่าน้ำก็จะอยู่ประมาณร้อยนิดๆประมาณ
ค่าไฟนี้ก็คือหน่วยละสามบาทใช่ไหม
ใช่
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ
คือมันได้ความ safe ด้วยไงครับอยู่ที่นี่คือแบบการจะขึ้นลิฟต์หรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบใช้คีย์การ์ดแล้วก็แบบจะมีแบบระบบความปลอดภัยมีรปภมีนู่นมีนั่นอืมมันก็ถือว่าคุ้มกับราคาที่แบบเงินที่เราได้จ่ายไป
แล้วคีย์การ์ดนี้ก็คือไม่สามารถกดชั้นอื่นได้สามารถกดชั้นไหนได้บ้างครับ
ใช่ เราสามารถกดได้ก็คือชั้นสี่ชั้นเครื่องซักผ้าชั้นแบบตู้กดน้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็ชั้นตัวเองแล้วก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็นแบบชั้นฟิตเนสสระว่ายน้ำอะไรประมาณนี้
ที่เราไปดูมากันเมื่อกี้ใช่ไหมครับอ๋อว่าอยู่สระว่ายน้ำอะไรก็เครื่องซักผ้าก็มีบริการครบทุกอย่าง
อืมใช่ <laughs> ใช่มีครบหมดเลยก็คือแบบสะดวกมากแบบมีห้องอ่านหนังสือหนังสือให้ครบหมด
รปภนี่ก็คือปลอดภัย
ใช่เฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็สมราคาโอเคครับ
ใช่มันสมกับราคา
แล้วเจ๊มีความคิดที่แบบว่าจะย้ายออกจากที่นี่ไหมหรือว่าจะอยู่ที่นี่จนจบ
มีนะก็คิดว่าจะอยู่ที่นี่แบบไปเรื่อยๆอ่ะ
ประมาณนี้นะครับผมมาวันนี้ ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญเจ๊ฟาร์มนะครับผมมีอะไรจะฝากไหม
อย่างวะ
<laughs> รู้สึกว่าเป็นทางการมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยว อี พี หน้าโค้ชจะพาไปที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับผมอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องโค้ชฟรีสไตล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย